สำหรับน้อง ไม่เคยเจอก็ไม่ชินนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ น้องอยากอย่างน้อยก็ขอให้ตรงตามสัญญาจ้างก็ยังดีนะครับ น้องรับได้ถ้าถ้าทำตรงตามสัญญาจ้างนะครับผม สวัสดีครับ อุ้มเขยภูเก็ตนะครับ ไม่ได้ลงคลิปนานมากนะครับ ไม่ได้ลงคลิปนานมาก สองเดือนกว่าเกือบสามเดือนนะครับ มีเรื่องสำคัญที่ต้องทำนะครับ ก็เลยได้ก็เลยจำเป็นต้องวางกล้องนะครับ มาเจอกล้องอีกทีก็ลิ้นรัวนะครับ ลิ้นลิ้นพันกันนะครับ พูดไม่คล่องไม่ชัดนะครับผม <laughs> ขออภัยด้วยนะครับผม พอดีมีโอกาสนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็เลย มีเรื่องอยากจะมาแชร์มาเล่าให้น้องๆเพื่อนๆฟังนะครับ เกี่ยวกับปัญหาที่เราจะเจอในการมาทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้นี่แหละนะครับ พอดีมีเคสของน้องคนนึงนะครับที่เป็น เอฟ ซี ติดตามผมมานะครับ น้องเจอปัญหาแล้วก็ทักข้อความมาหาผมนะครับ ขอความช่วยเหลือนะครับ น้องก็ไม่มีญาติไม่มีเพื่อนในเกาหลีใต้ ไม่รู้จะทักข้อความหาใครนะครับ ก็บอกว่าทักข้อความมาหาผมเป็นคนแรกนะครับ นึกถึงผมนะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับที่ผมที่ยังเห็นผมมีประโยชน์อยู่นะครับผมก็นะครับก็เลยถือโอกาสนะครับหยิบเคสนี้มาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ เวลาเจอปัญหาอย่างนี้เราจะทำยังไงนะครับ ขอความช่วยเหลือจากใครได้บ้างนะครับ เวลามีปัญหาในเกาหลีใต้นะครับผมแต่ว่าส่วนใหญ่นะครับก็เป็นน้องก็แก้ปัญหาด้วยตัวเองนะครับ น้องก็เก่งนะครับเก่งมาปุ๊บก็มาครั้งแรกเจอปัญหาเลยนะครับ เป็นผู้มีประสบการณ์ทันทีเลยนะครับผมเก่งมากนะครับผมผ่านไปได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังลงทะเบียนว่างงานหางานอยู่นะครับผมเออนะครับน้องก็เล่าให้ผมฟังนะครับ ผมก็จะไม่พูดยาวนะครับคลิปนี้เพราะว่าไม่มีเวลาตัดพูดแล้วก็จะลงเลยนะครับ ลงคลิปเลยนะครับผมชมบรรยากาศภายในบริเวณนิคมไปด้วยนะครับสวนสาธารณะในนิคมนะครับผมน้องเล่าว่ามาทำงานวันแรกนะครับ มาทำงานวันแรกเจอปัญหาเลยนะครับ เวลาพักไม่ตรงตามในสัญญานะครับ ไม่ตรงที่ระบุในสัญญาไว้นะครับ พักกินข้าวหนึ่งชั่วโมงนะครับ แต่เวลาพักพักจริงแค่กินข้าวประมาณสิบห้านาที แล้วก็ลงแล้วก็พักสักประมาณสิบห้านาทีแล้วก็ลงทำงานต่อเลยนะครับผม แล้วก็งานหนักพอสมควรนะครับ แล้วคราวนี้น้องรู้สึกไม่สบายใจนะครับ ก็เลยคุยกับคนเก่าที่โรงงานนะครับ มีคนไทยคนเก่าอยู่ด้วยนะครับ มีคนไทยทำทำงานอยู่ด้วย ว่าปัญหานี้ทำไมถึงไม่คุยกันไม่คุยกับเฒ่าแก่ เขาก็บอกว่าทุกคนที่มาอยู่ที่นี่ทำอย่างนี้มานานแล้วนะครับทำอย่างนี้หมดทุกคนนะครับ เขาทำกันมานานแล้วจนชินแล้วนะครับ เรียกว่าชินแล้วนะครับสำหรับน้อง ไม่เคยเจอก็ไม่ชินนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ น้องอยากอย่างน้อยก็ขอให้ตรงตามสัญญาจ้างก็ยังดีนะครับ น้องรับได้ถ้าถ้าทำตรงตามสัญญาจ้างนะครับผม แล้วคราวนี้ก็เลยน้องอยากจะขอย้ายงานก็ไปคุยกับเฒ่าแก่ เถ้าแก่ก็บอกไม่เซ็นให้ไม่ยอมย้ายให้นะครับผมถ้ามีปัญหามากจะส่งกลับนะครับขู่ด้วยนะครับผมขู่ด้วยเห็นน้องมาใหม่นะครับอ่าภาษาไม่ได้นะครับ เข้าเกาหลีใหม่ๆก็เลยขู่นะครับขู่ว่าจะเนาะส่งน้องกลับประเทศไทยนะครับผมน้องก็เลยทักข้อความมาหาผมว่านายจ้างสามารถส่งเรากลับได้หรอนะครับผมก็บอกไปเลยว่านายจ้างไม่มีไม่มีสิทธิ์ส่งเรากลับนะครับผมผมก็เลยหาเบอร์ศูนย์ช่วยเหลือให้น้องนะครับหาเบอร์ศูนย์ช่วยเหลือให้น้องเบอร์ศูนย์ช่วยเหลือต่างๆเขตต่างๆที่ผมพอจะหาได้ที่ผมพอจะรู้จักนะครับก็หาให้ไม่ว่าจะเป็นเพจอะไรต่างๆในเกาหลีนะครับแต่ว่าน้องก็ช่วยเหลือตัวเองได้พอสมควรนะครับโดยการโพสต์ขอความช่วยเหลือนะครับกับกลุ่มกลุ่มหนึ่งในเกาหลีใต้นี่แหละครับ อี พี เอส Thailand อี เก้า แรงงานไทยในเกาหลีนะครับผมเพจนี้มีความสำคัญมากนะครับพี่ๆเพื่อนๆที่เขามีประสบการณ์ในกลุ่มนี้นะครับเขาเจอปัญหาเขาช่วยเราได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นน้องก็ได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนๆพี่ๆในเพจนี้นะครับขอบคุณแอดมินที่สร้างเพจนี้ขึ้นมานะครับผมขอบคุณมากนะครับผม ไม่แน่นะครับวันใดวันหนึ่งผมอาจจะขอความช่วยเหลือจากกลุ่มนี้ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมมาทำงานเกาหลีสองแท็กก็จริงนานก็จริงนะครับแต่ว่าผมไม่เคยมีประสบการณ์เลยนะครับผมไม่เคยเจอปัญหาเรื่องต่างๆไม่เคยขอความช่วยเหลือจากล่ามจากศูนย์ช่วยเหลือจากอะไรต่างๆเลยนะครับผมผมจึงเป็นเรียกว่าประสบการณ์น้อยก็ได้นะครับประสบการณ์ทำงานอาจจะมากนะครับแต่ว่าประสบการณ์ในการเจอปัญหาการย้ายงานเนี่ยบอกเลยว่าไม่เคยมีนะครับผมน้องเก่งกว่าผมนะครับที่เข้ามาก็เจอ ก็มีประสบการณ์เลยนะครับมีประสบการณ์แก้ปัญหาเจอประสบการณ์ที่ถือว่าเข้ามาแล้วรู้สึกแย่นะครับแต่มองในอีกมุมนึงนะครับเป็นความโชคดีนะครับที่เราเจอมาเจอโรงงานไม่ดีแล้วเขายอมเซ็นย้ายให้โดยง่ายนะครับเพราะว่าโรงงานนี้นะครับที่เขายอมเซ็นย้ายให้โดยง่ายก็คือเขากลัวการตรวจสอบนะครับกลัวการตรวจสอบว่ามีการทำผิดกฎมีการทำผิดกฎจริงนะครับเขาอาจจะโดนโทษโดนปรับโดนอะไรต่างๆนะครับเขาก็เลยยอมเซ็นให้น้องออกโดยง่ายนะครับผมยอมเซ็นให้โดยง่ายก็น้องก็ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนในกลุ่มนะครับอยากให้ทุกคนที่กำลังจะเข้ามาทำงานที่เกาหลีนะครับติดตามกลุ่มกลุ่มนี้ไว้นะครับผมที่ขึ้นตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นให้นะครับผมเพื่อนๆพี่ๆในกลุ่มนะครับเขาก็แนะนำไม่ว่าจะเป็น ที่อยู่ที่อาศัยในระหว่างรอหางานนะครับที่อยู่ที่อาศัยตามเพจตามศูนย์หรือว่าตามโบสถ์ตามอะไรต่างๆนะครับ ที่เขาพอจะช่วยได้นะครับทุกคนในกลุ่มนี้ช่วยกันดีมากนะครับผมน้องก็ได้ที่อยู่นะครับได้ที่อยู่มีที่อยู่ให้มีติดต่อที่อยู่ได้นะครับมีที่อยู่หาที่อยู่ได้แล้วก็ลงว่างงานนะครับ น้องลงว่างงานสำเร็จนะครับเขาก็เซ็นย้ายให้ช่วงก่อนที่น้องจะออกจากโรงงานนะครับน้องมีความกังวลว่ากลัวเขาไม่เซ็นย้ายให้เพราะว่าเถ้าแก่บอกว่าจะเซ็นย้ายทางออนไลน์ให้นะครับน้องก็เลยเกิดความกังวลใจไม่สบายใจนะครับไม่มั่นใจว่าเขาจะเซ็นออนไลน์ให้จริงไหมเพราะว่ามาน้องมาใหม่กาบัตรกามาก็ยังไม่มีนะครับเบอร์โทรศัพท์ก็ยังไม่มี อะไรที่จะรับข้อมูลก็ยังไม่มีนะครับมีเพียงสัญญาณ ไวไฟ ที่จะ หาข้อมูลในเน็ตได้บ้างแค่นั้นเองนะครับผมก็เลยน้องก็เลยมาปรึกษาผมผมก็เลยแนะนำไปว่าถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับเราคุยกันปรึกษากันเอางี้วิธีนี้นะครับขอให้น้องไปขอให้เขาปริ้นเอกสารใบยกเลิกสัญญาจ้างหรือว่าใบย้ายงานมาให้ดีกว่านะครับเพื่อความชัวร์ถ้าไม่ได้ไม่ต้องไปไหนผมก็ ก็คุยกันอย่างนี้นะครับผมกับน้องก็ปรึกษากันอย่างนี้เอาอย่างนี้นะครับน้องก็ทำตามนี้นะครับ ก็คือรุ่งเช้ามา น้องก็เข้าไปที่ออฟฟิศในโรงงานนะครับขอให้เถ้าแก่ปริ้นเอกสารการยกเลิกสัญญาจ้างให้นะครับเขาก็ปริ้นออกมาให้โดยง่ายนะครับผม พอได้ใบยกเลิกสัญญาจ้างน้องก็ ไปหาที่พักที่ติดต่อไว้ก่อนล่วงหน้านี้แล้วนะครับโดยได้รับการช่วยเหลือจากพี่ๆเพื่อนๆในกลุ่มนะครับผมน้องก็ไปหาที่พักได้ที่พักเสร็จแล้ววันรุ่งขึ้นวันต่อมานะครับน้องก็ได้ไปทำการติดต่อขอเปิดซิมนะครับเปิดซิมเพื่อที่จะได้เบอร์โทรศัพท์มาใช้ในการรับข้อความเวลาที่ ศูนย์โคยงส่งข้อความมาหาเรานะครับว่ามีโรงงานเขตที่เราหาอยู่นะครับให้ไปดูงานอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเพื่อที่จะรับข้อรับข้อความในการหางานนะครับผมทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดีนะครับโดยได้ได้รับการช่วยเหลือจากพี่ๆเพื่อนๆในกลุ่มนะครับแล้วก็ตอนนี้น้องก็รอ หางานอยู่นะครับ ผมก็อยากจะสัมภาษณ์น้องตัวเป็นๆนะครับ จะได้รู้ถึงปัญหาแล้วก็ สอบถามกันนะครับแต่ว่าผมก็คุยกับน้องแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่มีโอกาสที่ตรงกันนะครับผมก็งานเยอะแล้วก็ไม่มีเวลาเลยนะครับผมบอกน้องไม่มีเวลาเลยผมอยากจะนัดสัมภาษณ์นัดอะไรตัวเป็นๆเพื่อที่จะให้ เป็นเคสตัวอย่างให้ทุกคนได้รับรู้ด้วยนะครับผม ก็เลยยังไม่มีโอกาสก็คุยกับน้องก็เลย ผมก็ได้แค่นำเรื่องราวมาเล่าผ่านช่องของตัวเองช่อง YouTube ให้ฟังนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ อขอบคุณน้องๆเพื่อนๆที่คอยติดตามนะครับคอยให้กำลังใจคลิปของช่องของอุ้มเขยภูเก็ตมาตลอดนะครับผมจำนวนผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับอาจจะไม่มากแต่ก็เพิ่มขึ้นนะครับก็ได้รับกำลังใจเพิ่มขึ้นนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับผมแล้ว อีกเรื่องนึงนะครับน้องเขาฝากมาบอกด้วยนะครับว่าถ้าใครเจอปัญหาถ้าไม่ ในปัญหาอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับถ้าไม่ตรงตามสัญญาจ้างน้องบอกว่าไม่ต้องกลัวนะครับน้องบอกฝากฝากบอกผมมานะครับว่าไม่ต้องกลัวนะครับขอให้ทุกคนทำตามสัญญานะครับถ้ามันไม่อะไรที่มันไม่ตรงตามสัญญาก็ขอให้ไปคุยกับเขาดีๆก่อนนะครับคุยกับเขาดีๆก่อน ถ้าไม่ได้ก็ทำตามขั้นตอนต่อไปพึ่งพาศูนย์ช่วยเหลือหรืออะไรต่างๆนะครับก็ทำตามระบบตามขั้นตอนต่อไปเรื่องของ นีแท็กโดดวีอย่าเพิ่งไปคิดเด็ดขาดนะครับมีปัญหากับเรามากมายไม่ว่าจะเป็นในอนาคตเราอยากจะได้วีซ่าอยากจะเปลี่ยนแปลงวีซ่าหรืออยากจะเข้ามาทำงานอีกรอบอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีปัญหานะครับ เรื่องวีซ่าเรื่องกระโดดแท็กเรื่องหนีวีอย่างนี้ขอให้ไม่ขอให้คิดดีกว่าอย่าไปคิดเลยดีกว่านะครับผมประมาณนี้แหละนะครับผม คิดว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์บ้างนะครับสำหรับน้องๆที่กำลังจะเตรียมตัวเข้ามาทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับผมส่วนที่ผมอยากจะบอกก็คือก่อนที่เราจะเข้ามานะครับอยากจะให้เราหาข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์ศูนย์ช่วยเหลือต่างๆเขตที่เราได้สัญญาจ้างเขตที่เรากำลังจะเข้าไปทำงานนะครับหรือว่าเพจต่างๆในเกาหลีใต้กลุ่มต่างๆนะครับที่เขามี ผู้คนติดตามแล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆที่เขาคอยให้ความช่วยเหลือกันนะครับขอขอให้ติดตามหาข้อมูลไว้บ้างจะดีที่สุดนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเงินติดตัวนะครับเงินติดตัวอันนี้สำคัญมากไม่ไม่แพ้กันเลยนะครับเงินติดตัวนะครับ ถ้าเรามีติดตัวมากเท่าไหร่นะครับยิ่งดีนะครับ ถ้าเรามาเจองานที่ไม่ดีมาได้ย้ายงานหาที่พักเองหาโรงแรมเองเงี้ย เราจะยิ่งใช้ตังค์ใช้เงินมากนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าเดินทางค่าที่พักค่าเดินทางไปดูงานนะครับเดินทางไปกลับนู่นนี่นั่นอีกเยอะแยะมากมายนะครับเงินมีมากก่อนเอ่อมีมากไว้ก่อนดีกว่านะครับผมถ้ามาแล้วไม่เจอปัญหาอะไรก็ดีไปนะครับมาเจอโรงงานที่ดีเถ้าแก่ที่ดีนายจ้างที่ดีนะครับเงินเหลือก็ค่อยส่งกลับก็ได้นะครับขอให้มีติดตัวเยอะๆไว้ก่อนนะครับเวลามีปัญหาเงินสำคัญที่สุดเหมือนกันนะครับผมก็อยากจะฝากน้องๆเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับใครที่กำลังจะเดินทางเข้ามาทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับผมก็ก็ประมาณนี้แหละนะครับไม่พูดมากนะครับผมอาจจะพูดวนๆซ้ำๆเดิมๆนะครับเอาเป็นว่าฝากติดตามในคลิปต่อๆไปของอุ้มเขยภูเก็ตด้วยแล้วกันนะครับผมอ่าขอบคุณครับสวัสดีครับ